พิพิธภัณฑ์พระตำหนักดาราภิรมย์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เตรียมจัดงานวันพระราชชายาเจ้าดารารัศมี แปดถึงสิบ ธันวาคมนี้ ขนส่งเชียงใหม่เปิดใช้ป้ายอัจฉริยะแนะนำเส้นทางการเดินรถเป็นแห่งแรกของประเทศไทยให้บริการต้อนรับช่วงไฮซีซั่นและก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี เทศบาลนครเชียงใหม่เปิดโครงการฝึกอบรมและสาธิตการป้องกันอัคคีภัยให้กับชุมชนที่ตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะรับชมข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ สิบแปดนาฬิกาเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมติดตามข่าวสารผ่านทางหน้าจอแห่งนี้ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง สี่ เป็นประจำทุกวันนะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ค่ะก็ติดตามชมสรุปข่าวประจำสัปดาห์ได้เช่นเคยนะคะเวลาเดียวกันนี้ทาง LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง สี่ เช่นเดียวกันค่ะเริ่มต้นกันด้วยการแถลงข่าวการจัดงานวันพระราชชายาเจ้าดารารัศมีนะคะซึ่งงานนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ ธันวาคมค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่อำเภอแม่ริมนั่นเองค่ะที่พิพิธภัณฑ์พระตำหนักดาราภิรมย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอำเภอแม่ริมรองศาสตราจารย์จุมพลรอดคำดีประธานกรรมการจัดงานวันพระราชชายาเจ้าดารารัศมีกล่าวว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่ริมกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนสมาคมนิสิตเก่าจุฬาภาคเหนือสถาบันการศึกษาองค์กรต่างๆและประชาชนชาวเชียงใหม่จะได้ร่วมกันค่ะจัดงานวันพระราชชายาเจ้าดารารัศมีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยจัดที่บริเวณพิพิธภัณฑ์พระตำหนักดาราภิรมย์วันที่ แปด ธันวาคมนะคะซึ่งเป็นวันแรกของการจัดงานค่ะจะมีพิธีเปิดนิทรรศการเรื่องรอยดาราที่อาคารรัศมีทัศนานะคะการแสดงนาฏศิลป์การแสดงโดยวงวีโอลาค่ะและงานเลี้ยงรับรองแบบกาดมั่วครัวแหลงนะคะกาดมั่วกาดเมืองนั่นเองค่ะส่วนวันที่ เก้า ธันวาคมนะคะจะมีกิจกรรมสำคัญก็คือพิธีบวงสรวงถวายสักการะพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายและพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะหน้าพระอนุสาวรีย์พระราชชายาเจ้าดารารัศมีรวมทั้งงานสืบสานประเพณีของดีแม่ริมค่ะซึ่งประกอบไปด้วยขบวนถวายสักการะนะคะทั้งขบวนช้างขบวนเครื่องสักการะขบวนช่างฟ้อนค่ะขบวนผู้แต่งกายแบบล้านนา การแสดงดนตรีพื้นบ้านและการแสดงนาฏศิลป์อาทิการฟ้อนเล็บการตีกลองสะบัดชัยการละเล่นพื้นบ้านล้านนาโดยกลุ่มศิลปินชมรมสถาบันการศึกษาและชุมชนโดยรอบค่ะรวมทั้งสาธิตการจัดเครื่องสักการะสาธิตการทำตุงโคมนะคะการจัดจำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะที่เป็นสุดยอดคัดสรรของท้องถิ่นหรือว่าสินค้า โอท็อป นะคะนอกจากนี้ค่ะในวันที่ แปดถึงสิบ ธันวาคมก็จะมีการจัดการแสดงนะคะกุหลาบประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งกุหลาบที่นี่ก็ขึ้นชื่อนะคะคุณผู้ชมหรือเป็นอีกหนึ่งงานที่เรียกว่าโรดโชว์นั่นเองค่ะพระราชชายาเจ้าดารารัศมีนะคะพระราชธิดาในพระเจ้าอินทวิชยานนท์เจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่เจ็ดทรงเป็นพระราชชายาที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดปรานมากพระองค์หนึ่งเพราะนอกจากจะทรงมีพระอัธยาศัยอันงดงามแล้วยังทรงเป็นผู้เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างพระบรมราชวงศ์จักรีกับดินแดนล้านนาซึ่งทำให้สถานการณ์ทางการเมืองแปลเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระราชชายาเจ้าดารารัศมีทรงย้ายกลับมาประทับที่นครเชียงใหม่จึงทรงสร้างพระตำหนักดาราภิรมย์ขึ้นพระตำหนักดาราภิรมย์ในพระราชชายาเจ้าดารารัศมีเป็นมรดกล้ำค่าของแผ่นดินที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับเกียรติให้เป็นผู้สืบทอดและพิทักษ์รักษาร่วมกับชาวล้านนาทุกหมู่เหล่าด้วยตระหนักในภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้เองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงได้ทำการบูรณะพระตำหนักขึ้นใหม่ให้สมบูรณ์งดงามใกล้เคียงกับสภาพเดิมและจัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์สิ่งของเครื่องใช้อันเกี่ยวเนื่องกับพระราชชายาเจ้าดารารัศมีและพระกรณียกิจต่างๆของพระองค์ท่าน ค่ะก็เชิญชวนนะคะคุณผู้ชมวันที่ แปดถึงสิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะที่พิพิธภัณฑ์พระตำหนักดาราภิรมย์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะกับงานวันพระราชชายาเจ้าดารารัศมีค่ะซึ่งพระองค์ท่านก็ เด่นในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมล้านนาโดยเฉพาะการฟ้อนรำนะคะซึ่งการฟ้อนที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็ได้มาจากการ เรียกได้ว่าเป็นการฝึกสอนนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งศิลปะค่ะที่ทางเจ้าดารารัศมีนะคะได้ถ่ายทอดให้กับลูกหลานของเราชาวล้านนาค่ะได้สืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะต่อกันด้วยขนส่งจังหวัดเชียงใหม่นะคะเปิดให้ใช้ป้ายอัจฉริยะค่ะแนะนำเส้นทางการเดินรถเป็นแห่งแรกของประเทศไทยค่ะที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายชาญชัยกีฬาแปงขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดการใช้ป้ายอัจฉริยะนะคะแนะนำเส้นทางตารางการเดินรถของสาธารณะประจำทางไปยังจังหวัดต่างๆที่ระบุระยะเวลารถออกเดินทางและผู้ประกอบการให้บริการในเส้นทางดังกล่าวนำระบบ คิว อาร์ Code มาให้สแกนผ่านมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนค่ะนับเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะคะคุณผู้ชมที่นำมาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกลดเวลาของนักท่องเที่ยวและการให้บริการที่ทันสมัยมาปรับใช้ในการให้บริการตรวจสอบตารางการเดินรถสาธารณะของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเพราะว่าในช่วงนี้นะคะเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นค่ะมีปริมาณนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะโดยจุดเริ่มต้นก็จะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นี่แหละค่ะเพียงต้องการเดินทางไปจังหวัดปลายทางก็ง่ายๆนะคะให้สแกนลงไปจะมีข้อมูลการเดินทางแล้วก็ชื่อบริษัทค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้อย่างทันทีนะคะสามารถติดต่อได้เลยค่ะคุณผู้ชมทั้งนี้ตลอดทั้งวันจะมีนักท่องเที่ยวติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ทำให้บริการได้ไม่ทั่วถึงแล้วก็ล่าช้านะคะอย่างที่เราเห็นแล้วค่ะกลุ่มวิชาการขนส่งเชียงใหม่จึงมีแนวคิดมาปรับใช้นะคะเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงง่ายในทุกพื้นที่หากไม่ทราบเว็บไซต์แต่มี คิว อาร์ Code ก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายค่ะโดยมีภาษาหลักๆอยู่ในข้อมูลนี้ด้วยนะคะก็จะมีการต่อยอดเพิ่มเติมภาษาต่างๆเข้าไปในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะเพื่อรองรับการเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะพร้อมกับต่อยอดเพิ่มเติมอัตราค่าโดยสารของแต่ละสายแล้วก็ภาพรถที่จะให้บริการนักท่องเที่ยวค่ะก็จะนำมาไว้ในข้อมูลนี้ด้วยนะคะหากนักท่องเที่ยวได้สแกน คิว อาร์ Code ไปแล้วก็จะปรากฏทั้งข้อมูลของผู้ให้บริการรวมไปถึงภาพของรถที่ให้บริการแล้วก็มีภาษาหลากหลายภาษาด้วยนะคะก็ตลอดจนมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของแต่ละจังหวัดค่ะให้กับนักท่องเที่ยวได้ตรวจสอบก่อนออกเดินทางกันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่เสียเวลาแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นค่ะสามารถติดต่อบริษัทที่ให้บริการเพื่อที่จะจองตั๋วได้ด้วยนะคะหากผู้โดยสารยังมาไม่ถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารนั่นเองค่ะ
ในส่วนของการคิดค้นนี้นะครับก็โดยกลุ่มวิชาการขนส่ง ของสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่โดย คุณสุภมาศลีลาลักษกุลนะครับหัวหน้ากลุ่มวิชาการที่อยู่ข้างผมนะครับก็เป็นผู้คิดค้นนะครับก็ได้นำมาใช้ในการ ที่จะให้ผู้โดยสาร สามารถที่สแกนข้อมูลได้โดยเริ่มตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไปซึ่งก็ถือว่าเป็นการรองรับในช่วงของเทศกาล ของลอยกระทงพอดีสำหรับปีนี้นะครับแล้วก็คงจะได้ใช้ตลอดไปก็คิดว่าหลังจากทำป้ายอันนี้เป็นอันแรกเนี่ยนะครับเราก็คงจะมี ป้ายเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพื่อกระจายไปยัง สถานีขนส่งนะ ต่างๆซึ่งหลังจากนี้นะครับเราก็อาจจะต้องมีการ พัฒนาในเรื่องของข้อมูลต่อนะฮะอาจจะมีเรื่องของค่าโดยสารนะครับอาจจะมีรายละเอียดอาจจะมีภาพรถของผู้ประกอบการนะให้ ผู้โดยสารสามารถ เห็นได้ชัดเจนว่ารถที่จะเดินทางนั้นเป็นรถประเภทไหนนะเห็นเป็นรูปภาพเลยนะอันนี้ก็จะเป็นพัฒนาการในโอกาสต่อไปสำหรับการที่จะจัดทำข้อมูลเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็น นวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ได้คิดค้นเพื่อนำมาบริการกับพี่น้องประชาชนซึ่งถือว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทยในก็ว่าได้นะครับ
ค่ะอีกหนึ่งทางเลือกนะคะเรียกได้ว่าเป็นทางเลือกที่ทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวค่ะคุณผู้ชมหากจะซื้อจองตั๋วโดยสารนะคะก็ไม่ต้องเดินทางไปที่ขนส่งก็ได้ค่ะสามารถจองได้เลยนะคะผ่านสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชันต่างๆที่ทางขนส่งได้จัดทำขึ้นนั่นเองค่ะหรือว่าอยากจะไปเที่ยวในจังหวัดต่างๆนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ทราบข้อมูลการเดินทางหรือว่าไม่ทราบแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวค่ะก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะจะปรากฏข้อมูลทั้งข้อมูลของการให้บริการ รถประจำทางนะคะว่ามีรถบริษัทไหนบ้างที่เราสามารถใช้บริการไปยังจุดที่เราอยากจะไปได้นะคะรวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวมีสถานที่ท่องเที่ยวไหนที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนั้นๆบ้างนะคะก็จะปรากฏให้เห็นเพื่อที่จะเป็นการให้นักท่องเที่ยวได้วางแผนก่อนที่จะออกเดินทางนั่นเองค่ะสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะต่อกันด้วยการฝึกซ้อมแผนค่ะป้องกันอัคคีภัยนะคะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทางนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ได้ลงพื้นที่ตลาดวโรรสหรือว่ากาดหลวงนั่นเองนะคะเพื่อขอความร่วมมือกับพ่อค้าแม่ค้าในย่านนั้นค่ะโดยเฉพาะร้านขายผ้านะคะที่มักจะเกิดเพลิงไหม้หลายครั้งที่ผ่านมาอย่างที่เราได้ติดตามข่าวกันนะคะเพื่อที่จะขอความร่วมมือให้มาเข้าร่วมในการฝึกซ้อมแผนวันนี้ที่เกิดขึ้นที่ตำบลแม่เหียนั่นเองค่ะเป็นความร่วมมือของเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะเมื่อเช้าวันนี้นะคะที่บริเวณลานศูนย์ฝึกดับเพลิงกู้ภัยบ้านอุโบสถหมู่ที่สองตำบลแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนายทัศนัยบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมและสาธิตการป้องกันอัคคีภัยให้กับชุมชนค่ะโดยมีชาวบ้านนะคะร่วมการฝึกอบรมเป็นจำนวนมากทั้งหมดประมาณสองร้อยกว่ารายค่ะประกอบไปด้วยสี่แขวงนะคะหนึ่งแขวงนครพิงค์สองแขวงกาวิละสามแขวงเมงรายและสี่แขวงศรีวิชัยค่ะในการฝึกอบรมในครั้งนี้ประชาชนก็จะได้ตระหนักถึงการป้องกันนะคะหากเกิดอัคคีภัยขึ้นซึ่งแน่นอนว่าจะเกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินอย่างแน่นอนนะคะหากได้รับการฝึกอบรมแล้วค่ะเกิดเหตุการณ์ขึ้นชาวบ้านนะคะประชาชนที่ร่วมฝึกอบรมในครั้งนี้ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้แล้วก็ป้องกันได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ ค่ะก็เป็นการฝึกอบรมทั้งในภาคของทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัตินะคะเพื่อที่จะให้ผู้เข้าร่วมอบรมค่ะซึ่งมีทั้งเจ้าหน้าที่นะคะคุณผู้ชมประชาชนรวมไปถึงเจ้าของร้านเจ้าของกิจการต่างๆมาร่วมเป็นจำนวนมากค่ะถือว่าประสบความสำเร็จนะคะได้รับความร่วมมือเนื่องจากว่าเป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งแนวทางค่ะที่เราจะได้ รับทั้งความรู้แล้วก็จะได้ทราบถึงวิธีการปฏิบัติหากเกิดเพลิงไหม้ขึ้นนะคะว่าเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรบ้างหลักๆก็คือต้องตั้งสติให้ดีค่ะคุณผู้ชมจากนั้นก็ต้องปฏิบัติตามขั้นตามตอนที่ทางเจ้าหน้าที่ได้อบรมในครั้งนี้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการของทางเทศบาลนครเชียงใหม่นั่นเองค่ะไปดูในเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างนะคะสภาพอากาศบนดอยอินทนนท์วันนี้ค่ะอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะเช้านี้วัดได้อยู่ที่ เจ็ด องศาเซลเซียสค่ะสภาพอากาศบนดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันนะคะล่าสุดวันนี้ลดลงเหลือเพียง เจ็ด องศาเซลเซียสค่ะลดลงจากเมื่อวาน หนึ่ง องศาส่งผลให้ปริมาณนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวชมทะเลหมอกที่กิ่วแม่ปานแล้วก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นบริเวณจุดชมวิวหน้าทางเข้ากิ่วแม่ปานนะคะเป็นจำนวนมากด้านนายพรเทพเจริญสืบสกุลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์กล่าวว่าช่วงนี้อากาศบนยอดดอยดีมากค่ะส่งผลให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาบนดอยอินทนนท์มาก เกินคาดนะคะแล้วก็ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยว เพิ่มขึ้นกว่า แปดพัน คนนะคะซึ่งทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ก็ได้เตรียมมัคคุเทศก์ท้องถิ่นค่ะ ซึ่งทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ก็ได้เตรียมมัคคุเทศก์ท้องถิ่นค่ะซึ่งเป็นชาวเขาเผ่าม้งนะคะรอรับนักท่องเที่ยวที่บริเวณจุดชมวิวกิ่วแม่ปานค่ะตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะก็มีนักท่องเที่ยวเหล่านี้ค่ะขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญค่ะก็คือการเตรียมมัคคุเทศก์ท้องถิ่นเป็นชาวเขาเผ่าม้งนะคะคุณผู้ชมก็ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนอาชีพค่ะให้มัคคุเทศก์เหล่านี้จากที่เป็นผู้ล่านะคะก็กลายมาเป็นผู้เล่านั่นเองค่ะซึ่งก็จะสามารถเล่านะคะประวัติความเป็นมาของดอยอินทนนท์รวมไปถึงธรรมชาติต่างๆให้กับนักท่องเที่ยวฟังได้เป็นอย่างดีค่ะซึ่งช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมีมัคคุเทศก์น้อยด้วยนะคะรุ่นใหม่ค่ะที่อุทยานได้ฝึกอบรมให้มาช่วยงานเป็นมัคคุเทศก์แนะนำเส้นทางบนยอดดอยอินทนนท์ในช่วงที่นักท่องเที่ยวคึกคักในช่วงนี้ด้วยค่ะ ค่ะยอดดอยอินทนนท์นะคะเจ็ดองศาเซลเซียสไปดูสภาพอากาศทั่วไปกันบ้างค่ะสภาพอากาศทั่วไปวันนี้นะคะบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางยังคงแผ่ปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกับมีอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้าภาคเหนือตอนบนค่ะอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะและมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะสูงสุด สามสิบ สองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสสำหรับพื้นที่ที่มีอากาศหนาวที่สุดนะคะของภาคเหนือตอนบนค่ะก็ยังคงเป็นยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เช่นเดิมค่ะเช้านี้อยู่ที่ เจ็ด องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ ค่ะคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะก็เข้าสู่ในช่วงของไฮซีซั่นแล้วค่ะประกอบกับนักท่องเที่ยวนะคะก็ทยอยเดินทางเข้ามาสัมผัสอากาศหนาวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ของเราแล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับประเพณีลอยกระทงหรือว่ายี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะแน่นอนนะคะว่านักท่องเที่ยวจะเพิ่มมากขึ้นเรียกได้ว่าทุกไฟล์บินค่ะก็เต็มกันแล้วนะคะในช่วงประเพณีลอยกระทงนี้ต่างก็อยากจะมาชมความงดงามของยี่เป็งล้านนาบ้านเราค่ะคุณผู้ชมในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านนะคะก็ต้องให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเป็นอย่างดีด้วยค่ะที่สำคัญในช่วงลอยกระทงนะคะก็ต้องอย่าลืมติดตามข่าวสารกันด้วยเกี่ยวกับการขอความร่วมมือในการปล่อยโคมนะคะคุณผู้ชมต้องปล่อยในพื้นที่ที่สามารถปล่อยได้โดยเฉพาะพื้นที่โล่งแจ้งค่ะสามารถปล่อยได้นะคะแล้วก็พื้นที่ที่ใกล้เคียงกับท่าอากาศยานก็มีประกาศออกไปแล้วนะคะว่าเป็นพื้นที่ที่ห้ามปล่อยหรือหากจะปล่อยได้นะคะก็ต้องมีเวลากำหนดค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาก็จะมีเวลากำหนดนะคะปล่อยได้หลังสามทุ่มเป็นต้นไปนะคะเพราะว่าทางจังหวัดเชียงใหม่เองค่ะก็จะได้ประสานงานไปยังท่าอากาศยานเชียงใหม่เพื่อที่จะได้จัดตารางเวลาบินของนักบินนะคะให้อย่างถูกต้องแล้วก็ไม่เป็นการรบกวนการบินด้วยค่ะเพื่อที่จะลดการสูญเสียด้วยนะคะเพราะว่าหากเราปล่อยโคมในเวลาที่ห้ามปล่อยขึ้นไปแล้วค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นนะคะหากโคมไปติดบริเวณด้านหน้าของเครื่องบินแล้วค่ะก็เกิดอันตรายขึ้นอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเพื่อลดความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะคะในช่วงประเพณีลอยกระทงนี้ให้เป็นประเพณีล้านนาจริงๆแล้วก็เป็นประเพณีที่มีทั้งความสุขและก็สนุกสนานนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตามกฎกติกากันด้วยนะคะรวมไปถึงเรื่องของประทัดยักษ์กันด้วยค่ะช่วงนี้มีการลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องนะคะก็ต้องขอความร่วมมือไปยังร้านค้าต่างๆที่มีการจำหน่ายด้วยนะคะว่าห้ามนำประทัดยักษ์มาจำหน่ายนะคะเนื่องจากว่าผิดกฎหมายนะคะคุณผู้ชมหากมีการ ตรวจพบนะคะก็จะ ดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนค่ะในช่วงลอยกระทงกันนี้นะคะก็ขอให้เป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขค่ะทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวสารข่าวท้องถิ่นในวันนี้ค่ะกลับมาติดตามข่าวสารได้ใหม่นะคะ สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณทาง LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่องสี่แห่งนี้ในวันจันทร์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ